ทุกคนเข้าสู่ช่องไวช้าค่ะวันนี้พี่ก็กลับมาอยู่เว็บซีโน่อีกแล้วนะคะวันนี้พี่มีคนมาแจกน้องอีกเช่นเคยแต่โปรโมชั่นเขายังมีอยู่นะคะใครที่เติมครบสองร้อยนะรับการันตี ไอ ดี นะแต่ว่าใครที่เติมครบสามร้อยรับคูณสองแถมการันตี ไอ ดี ให้ด้วยนะนี่เลยค่ะงั้นเดี๋ยวนี้เรามาทำการแจกโค้ดกันดีกว่านี่เลยให้กดที่หน้าเติมโค้ดแบบนี้ให้กรอกโค้ดตรงนี้ลงไปนี่เลยค่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่านะว่าพี่จะได้กี่เครดิตเนาะ โอเคค่ะพี่ได้มาเก้าเครดิตนะคะใครที่ได้มากหรือว่าได้น้อยยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะโอเคเดี๋ยวพี่สอนวิธีการเติมนี่เลยค่ะกดที่หน้าเติมแบบนี้เลยก็จะใส่เป็นลิงก์เลยนะคะลิงก์อั่งเปาแล้วซองอั่งเปานะสำหรับใครที่ทำไม่เป็นก็สามารถดูคลิปกันตอนนี้ได้เลยโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวทำการเติมแป๊บนึงเดี๋ยวเรามาสุ่มไอดีกันเลยค่ะพี่ทำการเติมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่ทำการเติมครบสองร้อยนะเพราะว่าให้มันการันตีไอดีเนาะนี่เลยค่ะเลือกข้างล่างได้เลยนะคะไอดีของเขาก็จะอยู่ข้างล่างเลย เลือก ไอ ดี ที่เราต้องการสุ่มเลยนะคะเดี๋ยววันนี้พี่จะสุ่มเป็น ไอ ดี หัวค้างคาวให้ดูค่ะนี่เลยค่ะในงบเก้าสิบเก้ากดสุ่มกันเลย โอเคค่ะทำการสุ่ม ไอ ดี หัวค้างคาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูใน ไอ ดี หัวค้างคาวกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างจะตึงหรือเปล่าไปลุ้นกันค่ะโอเคค่ะนี่เลยค่ะจะเป็น ไอ ดี ที่พี่ได้มาจากในเว็บเลยนะเป็นหัวค้างคาวค่ะเป็นหัวค้างคาวของผู้หญิงดูดิคือแบบตึงมาก ดู ใช่ค่ะใครที่อยากได้นะคะก็ลองเข้ามาสุ่มกันดูได้เลยลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะใครที่มองไม่เห็นนะคะจิ้มเข้าไปในคอมเมนต์เนาะเพราะว่ามันอาจจะบั๊กนะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่า ไอ ดี ของเขาตัวนี้มีปืนอัพหรือเปล่า นี่เลยค่ะมีปืนอัพหนึ่งกระบอกค่ะเป็นซองยาวค่ะซองยาวเวลเจ็ดแบบนี้เลยนะน้องๆไหนที่สนใจนะคะก็ลองเข้ามาสุ่มกันดูได้เลยโอเคค่ะใครที่ชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า